สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องกอล์ฟควายงามร้อยเอ็ดก็มีแม่สาวน้อยนะครับ อายุ 13 เดือนนะครับ ลูกสาวเก้าเจริญนะครับ มาเปิดแบ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ สูง 126 บวกลบ 1 เซนนะครับ สวยงามครับตัวนี้ครับ พี่น้อง ไผกำลังหาควายไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับบ่ผิดหวังเลยครับ หลังปลาบู่ คอปลาเข็งครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ เอิกหนาบักพร้าวใหญ่ครับ กำไลสี่ขา ถุงเท้าขาวทั้งสี่ขานะครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งหน้าตาเขาครับ สวยครับพี่น้องตัวนี้ครับ เขาอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับ วงเขาเปิดกว้างสวยนะครับ ตาแต้ม 5 กิโลเลยเห็นนะครับนี่ครับ นี่ครับ ปากคาบแก้วผมครับ โอ้ งามงามงามครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับ ถ่ายดีด้วยครับพี่น้อง มีใบมีหลอดครบนะครับ สนจิตสนใจก็โทรสอบถามเลยนะครับ 083 259 3327 นะครับ วันนี้จะมาเปิดราคาให้พี่น้องฟังนะครับ วันนี้ราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับ เปิดไว้ 55,000 บาทครับ สนใจก็ต่อรองได้นะครับพี่น้อง สนใจต่อรองได้ครับ ไผกำลังหาควายไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ลูกสาวเก้าเจริญนะครับ ใบหลอดครบนะครับ เปิดไว้ที่ 55,000 เท่านั้นครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็ต่อรองได้นะครับ บ่ไกลส่งฟรีนะครับ ภาคอีสานครับ ตาแต้ม 5 กิโลเลยเห็นนะครับ ติดต่อเบอร์โทรได้ที่ 083 259 3327 นะครับพี่น้อง ลูกสาวเก้าเจริญครับ อายุ 13 เดือนจะเข้า 14 เดือนนะครับ เลี้ยงธรรมชาติแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าตัวจริงสวยครับ เอิกงามบักพร้าวใหญ่ครับ